เจออยู่ใส
เจอแล้ว
โอ้ง่ายมากทันแบบไวปิ๊บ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 
โอเคไปเลยครับผม
เอ่อบราแดนบรันแดนมาชนี่เนสอะไรสักอย่างแบรมแดนอะไรสักอย่าง
ตัวบีนะฮะ
ครับ โอเคผมเจอแล้ว
โอเคโอ้ไว
แบรนดอน
ไวมากอะ
แบรนดอนมาร์ติเนสแบรนดอนมาร์ติเนส อ่านตัวหนังสือเขียนไม่ค่อยไม่เก่ง
เวลาแฮกไวมากฮะ
โอ้เวลาเยอะ ไวมาก <coughs>
ไปไวไว
100 นาทีก็อยู่ที่60
ตัวเหล็กอยู่ข้างบน ผมลองไปทดสอบฆ่าตัวตาย
140
ของผมมาเถอะ <laughs> กว่าจะตาย <laughs> ขนาดโดนระเบิดเต็มๆยังไม่เป็นไร ยิงกระจกแล้วโดดลงมา
ธรรมดาดีครับรอบนี้
จากชั้นนู้นน่าจะลงมาตายอยู่แล้วล่ะ
20 60ประมาณนาทีที่2:20ครับ เราจะได้กุญแจ
ยิงให้เลยกระจกนะ
ดีมากรอบนี้ มีนาทีครึ่งกว่าเลย
อ๋อดูความมั่นใจ ระเบิดใส่เฮมเลือดมัน
ระเบิดก่อนแล้วค่อยกระโดดทีเดียวตอนนั้นดีโอ้โหแม่นมาก
โอเค
ถือว่าเยี่ยมฮะ
ไม่ใช่แม่นดวง <laughs> สุ่มมาทุกที
ตายนาทีที่3นะครับต้องนาทีต้องเป๊ะนะต้องตายประมาณนาทีที่3
อ่า
ไอ้แล้วไอ้ตอนนอนอีกอะตอนนอนประมาณ30 วิใช่ไหมเออประมาณนั้น
งั้นเดี๋ยว ไม่ ใช่ครับเนี่ยแหละผมนับไปแล้วคือนอน30วิเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าคุก แล้วก็เหลืออีกเวลาอีก30วิที่เราจะทำ quest นั่นแหละ
แหม
แล้วเราก็พอดี
หมอเหมิงหมอเหมิง <laughs> ผมยิง
เอาเอง
นะเหลืออีก
เขา
กระจกรอให้เลย
รอที่รถเลยครับรอที่รถเลยใกล้แล้ว
ได้เลยครับ
อีก 10วิอีก10วิ
เอาสีอะไรดีฮะมีสีเขียวกับสีแดงนะฮะ
ซ้ายสุดแต่พี่ชอบรถซ้ายสุดมันง่ายดี
ก็มีสีเขียวอะครับตอนนั้น Get out the car มาแล้วมาเลย
ก็บอกผมเลยก็ได้ว่าจะให้โดดไหมบอก
โอเคโอเคโอเค
บอกไปเลยให้โดดตอน
นาทีที่30อะครับ อ่ะเข้ารถเลย
ไปแล้วฮะไป อ๋อ เออ เวลาอีกเยอะฮะ
นาทีที่30
โอเคฮะ ไป โอ้ย ทำไมหน้ามืด ศีรษะคล้ายจะเป็นลม มันจะได้ดูการขับรถนะฮะมุมมองบุคคลที่สามเลย
<laughs> หนังสดครับไม่มีคำว่ากอแล้วตอนนี้
ทันครับทันทันค่อยๆไป
ยอด
ขับอย่างมันนะเออ
เอาครับยัง ผมเชื่อในคนขับครับ
โอ้ยเฉียดเหงื่อออกเลยเนี่ย
ทันทัน
<laughs> ผมเชื่อในคนขับ
ทันอ่ะเหลือเวลาอีก
ตั้ง40 วิอ่ะคิดดู
20วิอ่ะ
แบบไวมาก ไวมากครับไวมาก
อีก 10อีก3วิครับรีบไปเลยครับรีบออกรถเลย
โอ้ยมีปักมือโอ้ยโอ้ยมีปักมืออ้อย
3 วิ
เอ้
เอ้
ย
ยเอ้ย
เย้เค
โอ้
เสียเวลาด้วย
โอ้ยทิก
Congratulations
3 นาที 47
นี้
นี่
โอ้ยนี่ผมถ่ายไว้เลยเนี่ย
<laughs>
พระเจ้า
โอ้สำเร็จหน้ากาก
มากัน3คน นี่คือทริคที่ดีที่สุดเอาไปใช้กันนะครับ ถ้ามาเกิน3คนต้องเรียกว่าอย่างนี้ ถ้าใครขับรถไม่เป็นอย่า
ถ้าเขาบอกว่าถ้ามีคนขับรถเป็น2คนเนี่ยก็ไม่ต้องใช้แผนนี้นะฆ่าตัวตาย
เออ
แต่ถ้ามีแค่คนเดียวก็แต่ถ้าไม่มีเลยก็อย่าทำเลยครับ
โอ้ สุดยอดฮะ
quest เนี่ย ถ้ามีคนขับรถจะทำแม่งยากจริง
ยากจริงเรื่องปิ้งย่าง